I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one loves me and I do. You made this mess and left me with the
สวัสดีค่ะ ผู้จัดการเบลล่า ราณีโพสต์ถึงหนุ่มเวียร์หลังประกาศคบกับสาวผมสั้นแล้วค่ะ
Bridges between us.
สืบเนื่องจากประเด็นที่คาดเดากันไปต่างๆนานาค่ะ ว่าพระเอกซุปตาอย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ควงสาวหมวยผมสั้นไปเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ต และในโลกโซเชียลก็ได้มีภาพหลุดออกมานั้นค่ะล่าสุดค่ะหนุ่มเวียร์ก็ได้ออกงานอีเวนต์อีกครั้งค่ะ พร้อมทั้งตอบเรื่องนี้ว่า ตอนนี้ก็แฮปปี้ดี ตอนนี้ใช้ชีวิตปกติ ไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ต้องหลบซ่อน ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนนอกหรือในวงการ แต่ควรเคารพสิทธิส่วนบุคคลกันบ้าง บางคนให้พื้นที่ส่วนตัวเขา หากใครจะขอถ่ายรูปก็ขอถ่ายดีๆได้ หากวันนั้นผมอารมณ์ดีอาจจะเซลฟี่เองเลย ตอนนี้หัวใจสีชมพูดี ยังไม่ได้ป่วยมีความสุขดี ไม่อยากตอบเรื่องนี้หลายรอบ เพราะตอบไปแล้วจุดๆๆค่ะ ล่าสุดค่ะใน Instagram Story ของพลอย ผู้จัดการส่วนตัวของสาวเบลล่าราณี เคลื่อนไหวโพสต์ถึงหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ซึ่งสาวพลอยเองก็ได้โพสต์ภาพของเวียร์ถึงสองภาพ นั่นแสดงให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายนั้นจบกันด้วยดีอย่างที่บอกไว้ และไม่มีอะไรติดค้างคาใจกันอีกค่ะ
Too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. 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 I just need.